บทความเสียงชุด Talent Management การจัดการคนเก่ง ตอน สิ่งที่บ่งบอกว่าเราต้องจัดการคนเก่ง มีสัญญาณอะไรบ้างที่บอกเราได้ว่าองค์กรของเรากำลังมีความจำเป็นที่จะต้องจัดการคนเก่ง เพราะการจัดการคนเก่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แต่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันมีความต้องการมากน้อยขนาดไหน หรือเร่งด่วนขนาดไหนที่จะต้องรีบทำเรื่องนี้ สิ่งต่อไปนี้เป็นเครื่องบ่งบอกได้ว่าเรากำลังมีความต้องการเรื่อง Talent Management ซึ่งก็จะแสดงออกในรูปของสัญญาณเตือนภัยที่แสดงถึงความต้องการจัดการคนเก่ง ได้แก่ ตำแหน่งงานที่สำคัญเนี่ยหาคนมาทำงานไม่ได้เป็นเวลานาน แล้วก็มีการจ้างงานภายนอกแบบเร่งด่วนฉุกเฉิน ตำแหน่งงานที่สำคัญส่วนใหญ่ต้องว่าจ้างมาจากภายนอก การทดแทนตำแหน่งงานไม่ประสบความสำเร็จ มีข้อร้องเรียนเรื่องการตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งอย่างไม่เป็นธรรม ลูกค้าสูญเสียความเชื่อมั่นในคุณภาพการให้บริการ ถ้าเกิดเราพบปัญหาต่างๆเหล่านี้ ก็มีแนวโน้มว่าเรากำลังมีความจำเป็นต้องบริหารจัดการคนเก่งอย่างเป็นจริงเป็นจังเสียที